มาตาม location พอสั่งมาแล้วครับ อันนี้ก็ไม่จะเป็นเนี่ย อันนี้ก็ตั้งบนนี่ก็ ลักษณะ
อืม หายากเลยนะครับ
ก่อนนี่จะเป็นเจ้านี่
ครับ
อ่า ไม่จะ อยู่ด้านนี้มันจะหันชัดกว่า ไอ ของห้องว่า มันแตกออกมาเป็นสอง สองเครือเลยจ้ะนะครับเนาะ
ครับ
นะแต่ว่านี่ออกมาเป็น แตกเป็นสองเครือ
อืม บ่ได้หันสักเตือนะครับเนาะบ่มีสักเตือเนาะครับเนาะ
<laughs> บ้านเรายังบ่มีเตือครับครับ ออกข่าวตัดนี่ วันผูกเป็นวันหวยออก หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เก้า สิบหวีนี่มีสาว มีสาวแกน สิบเหมือนกัน
อืม
หนึ่ง สองสามสี่สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด สามสี่ ห้าหกสิบสอง สาม สี่ ห้า สิบหนึ่ง สามสิบเก้า
นี่นี่เป็นเป็นกล้วยพันธุ์อย่างปลูกมาไม่ได้แล้วครับ
อ่ากล้วยนี่ ตามที่นี่ก็ปลูกมาได้หนึ่งปีนะครับ ปีหนึ่งแล้วก็อ่าตอนนี้เข้าปีที่สองเพิ่งเพิ่งย่างเข้าปีที่สองเนาะ ก็ออก ตอนแรกครั้งแรกนะจะออกอยู่เครือเดียวนะครับ แต่ครั้งเนี้ยอ่าเขาหันได้ชัดเลยว่า เป็ดกล้วยสองเครือ แต่แต่เพิ่งมาหันเห็นชัดนี่แหละครับ
อืมครับ ถึงมันออกมาเราก็บ่ได้หันสักเตือเลยมันก็ครับ
ครับยังบ่เคยหันเลยครับซึ่งก็เป็น เป็นความแปลกเนาะครับที่ ที่ว่าในบ้านเฮานี่กำลังเพิ่งได้เห็นเนี่ยครับครับ
ชื่อพันธุ์มันมีครับเนี่ย
เป็นกล้วยหอมฮะ
ครับ เป็นพันธุ์กล้วยหอมเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ครับครับ
อ่าจะมีแหมกอนึงเป็นกล้วยสองนางฮะ
ซึ่ง
ซึ่งก็ก็ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละฮะครับผมครับ
ลำต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งแต่ออกยอดมาสองอัน
ครับผมออกยอดสองอันฮะ
ถือว่าเป็นความแปลกในสวนเดียวนี่เนาะ
<laughs> ครับผมครับ
นี่มันเป็นกล้วยอ่อง
กล้วยอ่อง
ครับ
กล้วยอ่องเป็นสองนาง กล้วยน้ำว้าสองนาง ส่วนนี้จะไม่ใช้สารเคมี
ขาดหมดเลยมันก็ครับ
ธรรมชาติครับใช้อินทรีย์ครับ หัวจน ก็จะขยายไปเหมือนเดิม ขายในเวียงในเวียงทรงห้องตังห้องนี้เนี่ย